ผมมื้อนี้ วันนี้หัวหน้าพาลงทะเล จักสิมาเฮ็ดหยัง แต่ผมว่าตกปลาละหัวหน้า
อ่ะ
มื้อนี้พาพวกผมมาเฮ็ดหยัง
ตกหมึกครับสวัสดีครับ ช่องบุกจิ้วอ่ะ
อ่าจิ๋วบักขามข้อเดียวครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
จิ๋วบักขามข้อเดียวครับ
ตกหมึกครับตกหมึก พามาตกหมึกสามคนเดี๋ยวเอางี้กล้องขยับมาใกล้ๆเดี๋ยวจะพูดอะไรให้ฟัง
เฮ็ดหยัง
อ่า เรามาเล่นเกมกันสามคนทำคอนเทนต์กัน สามคนตกหมึกสดๆเลย ตกหมึกสดๆใครได้ก่อน คนนั้นจะกินเองหรือว่าจะเลือกให้ใครกินก็ได้สามคนสมมติว่ากูได้ก่อนกูจะเลือกกินเองก็ได้หรือว่าจะเลือกให้มึงกินก็ได้เลือกให้จิ๋วกินก็ได้
อาถ้าผมส่งได้ก่อนนะ
ถ้ามึงตกได้ก่อนมึงก็เลือกได้มึงจะกินเองหรือว่ามึงจะให้จิ๋วหรือกูกินก็ได้
อันนั้นก็เลือกได้
อ๋อภายในสามคนนี่นะ
ใช่กินสดๆเลยบนเนี่ยบนเรือเลย
โอ้ยไม่ยากดอก <laughs> โอเคมาจิ๋ว
โอเคไหม
แต่น้ำจิ้มมี
มีแล้วกูทำให้หมดแล้วน้ำจงน้ำจิ้มมีหมด
มีแล้วใช่ไหม
อ่า
โอ้ผมก็ไม่ได้
แต่ต้องกินสดๆเลยใช่ไหม
ต้องกินสดๆกินสดๆนะ
ผมไม่กลัวใครนั่นแหละ
อ่าไม่กลัวใครมาเริ่มเลยโอเคตีเบ็ดกันเลยนะ
ตีตีเบ็ดมันก็เจ็บดิ
อะไรนะ
ตีเบ็ดมันก็เจ็บดิ
วาย วาย
<laughs> ไม่ต้องวายหรอก
เดี๋ยว ดียังไง
นี่แหละอ้าวนี่ไม่เบ็ดเนี่ย
ไอ้นี่มึงชอบเล่นตลกกูกูก็ฮาอยู่เลย อ่า
เห็นเปล่า
เอามาเอา มึงหย่อนลูกไหน ไม่แน่ขำมันเกิดมันได้ขึ้นมาจริงมึงกูอายมันนะ ตั้งใจตกเลยนะใครได้ก่อน
กูอุตส่าห์จะไปนู่นไอ้เจ็บหย่อนป้อมเลย
เอามา
ล็อกยางล็อก
สดๆเลยสดๆเลย
ล็อกล็อกยางล็อกยาง
ไม่รู้อะ ตกสดๆ
เดี๋ยวก็รู้จัก
อ่า อ่า วันนี้เราได้มาก็น่าจะประมาณสัก ถึงไหมห้าโล น่าจะถึงนะ ห้าโลนะฮะออกหมดครั้งนี้เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของมึงเนี่ยไอ้จิ๋ว
ฮะ
มึงทำอะไร
เอาขึ้นมาใหม่
เอาขึ้นแล้วแต่มันมึงอย่าไปทักมัน
อ๋อ
จะถามทำไมอ่ะ
ทำให้ได้มึงเอามึงให้ได้
เบ็ดก็เบ็ดกู
ไม่ได้ถามไม่ได้
คลิปเต็มๆนะครับไปดูได้ในช่อง เหลือเฟือ Channel นะครับตอนนี้คือลงไว้หมดแล้วแต่วันนี้ช่องไอ้จิ๋วคือเราจะทำกันสามคนเนี่ยดูซิว่ามึงจะใครจะเป็นคนได้กิน ทำอะไรกัน ทำอะไรอะไรอะไรปล่อยมันปล่อยมันกูว่าไอ้เหี้ยได้แดกแน่
ไอ้จับ
ปลาอะไรวะปลาอะไรวะวิ่ง
เกี่ยวตาตัวเอง
อะไรกูเสียวมึงเกี่ยวตากูชิบหายเลย
เอ้ยอะไรทำไมไม่ไปวะ
เขาไม่ให้เพี้ยงเขาให้หย่อน
เอาเหรอ
เที่ยง
เออ
โอ้ยเหี้ย
เอาแล้วเกี่ยวเบ็ดกูทีนี้
ไม่โดน
อะไรน่ะ ตัวมันนุ่มเลย
พอๆกับจิ๋วเลย รั่วพอกัน สมอง
ยายรู้ เฮ้ยหมึกตาบอดหากูสักตัว
เฮ้ยได้ดิ ได้ได้
ได้เลยได้ตก
รู้จักรู้จัก เฮ้ยอี
ทำเหมือนได้โอ้ยยังมึงจะสะบัดมันจะเกี่ยวตามึงนะ
เฮ้ย เอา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 
อะไร
เฮ้ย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 
อะไรเฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย
อ้าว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 อ้า
ไอ้เหี้ย เอ้ ยอ่ะ
วอ้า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 ว
อ่ะ อ่ะ เอาละเจียว
ไอ้จิ้มหายไอ้จิ๋วได้
เอาแล้ว
เฮ้ยเว้ยเว้ย
เออ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตักไม่เป็นแม่งเป็นได้ไว้เจ๋งไง
กู
เจ๋ง
เฮ้ยอันนี้
บอกแล้ว
จริงอ่ะ
ไม่มีการตัดต่อเลยนะเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ปลาหมึกตาบอดกูบอกกูขอปลาหมึกตาบอด
เดี๋ยวกูขึ้นมาก่อน
โอ้ยเหี้ยอ้าวมึงกับกูพันกันอีกไอ้ชิบหาย
เอา
เอามาไปกินกันเลยไปกินกันเลยมึงอย่าให้ใครมาเลย
เอาได้แล้ว มา
มาเดี๋ยวจะถามกล้องตามมา มาเลยมาเลย
อ่า
เออไม่น่าเชื่อไอ้ชิบหายกูไม่น่าท้ามันเลย
อ่า ฮี
เอาไป มาปูอีกแล้วครับปูสดๆปูสด
เอามา โอ้เดี๋ยวค่อยเคลียร์เคลียร์ปลาหมึกก่อน
เอามามา ตามมาตามมาเอาฝากเอาตก
ปูนะปูนะปูน้ำ
มาเลยมามา มากินสดๆโอ้
ได้จริงเลย
เอา
แต่บ้าบ้าบ่อยๆ
เอามา เอามาไอ้วิลลี่มา มา เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปูใช่ไหมปูสดๆเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเอาเอาใส่ไว้ก่อน
โอเค
ตามสัญญานะครับก็คือว่า ไอ้จิ๋วมันตกได้จริงๆไอ้จิ๋ว
อันนี้ของแท้ของแท้
เอารู้ว่าของแท้นี่ไม่มีการตัดต่อคนดูรู้อยู่แล้วอันนี้ได้จริงๆปลาหมึกตัวนี้เดี๋ยวมันตายแล้วมันจะตาย
จับเลยจับเลย อ่า
ยังดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่
บิลลี่กินสด
ให้ใครกินระหว่างกูกับไอ้บิลลี่
ให้บิลลี่กินสด
เอาละเว้ยมันเลือกมึงมึงต้องกิน อ้าว น้ำจิ้มอะไรบอกมา
เมื่อกี้มึงบอกว่าไงนะ
อะไรนะ
เมื่อกี้บอกว่าถ้าเกิดกูตกได้มึงจะให้ไม่เหลือกิน
มึงอย่าเนียนไม่เกี่ยว
ไม่มีในหมู่โจร
เอาไอ้จิ๋วมึงป้อนมันอุ้ยอุ้ยแม่งยังขายังติด
ไหน
เอามือออกเอามือออก
เออเอาเอาต้องกินนะเอางี้ครับ
เดี๋ยวจะกูจะออกยังไง
ถ้าไอ้ กติกายังมีอีกนะไอ้วิลลี่สามขามันก็มีช่องแต่ถ้ามันกินถ้ามันกินนะครับถ้ามันกินทั้งตัว กินทั้งตัวฝากไปกดไลค์กดแชร์มันด้วยนะครับทั้งช่องวิลลี่สามขาแล้วก็ฝากเหลือเฟือ Channel ด้วยนะครับ
เอาน้ำจิ้มอะไร
แล้วก็ไอ้จิ๋วจะให้เป็นไอ้บิลลี่กินแต่ถ้าไอ้บิลลี่ไม่กิน ไม่ต้องไปกดให้มัน
เอาน้ำจิ้มอะไร
ก็แล้วแต่มึงอะก็มึงเป็น
อ้าว
มึงเป็นผู้ชนะไอ้เหี้ย
อุ้ยมันอุตส่าห์ถามนะ เอ้ยยังดิ้นอยู่ไอ้จิ๋วโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาเอาสันหลังออกคนดิ
เอาเดี๋ยวให้กูลอกออกทีเดียว
เออเออ เอาน้ำจิ้มเอาละอาปากอาปาก
มามา
อาปากอาปากทัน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 
แทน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 แท
ทันทันทั
น
นเคี้ยวเคี้ยว
ดึงดึงดึง
ดึง
แต่กัดมือกูแม่
ดึงออก ดึงเอ้ยเคี้ยวไปเคี้ยวเข้าไป เอามือออกเอามือออกอย่าเอามือไปปิดต้อง อื้อหือ
ไปนะไปนะ
อ่ะ เฮ้ยกิน
โอ้ยมันก็มากินหนวด
กินไอ้เหี้ย อะไร อะไรของมึง
ไม่ยัง
เฮ้ย อะไรเนี่ย เขากินกันอร่อยอร่อยทั้งนั้นมึง เฮ้ยมันหัวกูจิ๋ว
จะรู้ผมว่าง่าย
เออนานนะ
อะไรวะ
ฮะ
มาละ
อะไร
ตกไปกูแก้แค้นมึงไอ้สัส
อะไร ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนอีกเหรอ
เอา ตามกติกาใช่ไหมจิ๋วทำตามกติกานะ
กติกายังไงก็อย่างนั้น
กิน
นี่ทา
กินแล้ว
ทา ทารีบตามมาเลยฮะตอนนี้
อะไร อะไร
เราลูกผู้ชายสัจจะคือสัจจะ
เออ
จับพ่อเลยสัตว์
อยากแก้แค้นหรือเปล่า
แก้ดิ
เอาใหม่ได้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไปติดตามดูคลิปเต็มกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ช่องไอ้
เดี๋ยวมาขายคนเดียว
จิ๋วบักขามคอเดียว วิลลี่สามขาเหลือเฟอร์ channel แล้วก็มีบ้านนี้ดี channel ด้วยนะครับเสียหนึ่งเสียหนึ่ง อ่า บ้าวเต้ยแล้วบ้าวเต้ยด้วย
เย้ พอแล้ว
อ่ะ
พอแล้วบอก
ไป วันนี้เราให้บิลลี่พวกอยู่แค่นี้แหละ ไป ไปพวกมึง
ไว้ครับ
ว่าผมมึงก็กินแล้วเนี่ย
มึงว่าอยากปลาหมึกไปแปลกๆปีแล้วกูว่า
ไม่โดนแล้วไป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 
เดี๋ยว